สวัสดีครับ มื้อนี้ มาพบกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะบรรยากาศตอนสายๆประมาณสักสามโมงกว่า พบกันกับ ช่องหน่องบ่าวภูไท Channel นะครับ หน่องบ่าวภูไท Channel มื้อนี้ เอ่อ ก็เป็นภารกิจ ภารกิจที่ว่า โอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องก่อน เป็นภารกิจ ที่มาวาง เริ่มมาวางระบบน้ำหยดครับ จากการว่า ผมสิ ปลูกแตงโมครับ ปลูกแตงโม นะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆท้องนาครับอันนี้เพิ่นเอ็ดนาปัง คนที่เพิ่นมาเอ็ดนาปังครับ ของ พูดของแม่เฒ่า นะครับโอ้น้ำก็แห้งหลายแล้วครับ อันนี้เป็นฝาย ฝายน้ำล้น เทิงๆมันซุบเสื้อหน้าปังแห้งไปละ แต่ว่า บรรยากาศ ของตัวใต้ก็ยังมีแห้งไปเลย หน้าแล้งกำลังมาเยือนแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเอารวด เดือนสี่เดือนห้า เดือนสามเดือนสี่เดือนสี่เดือนห้าแล้ง ช่วงมีนาเมษาครับเดือนกะ ปลายมกราสิเข้ากุมภาละ บรรยากาศร้อนก็เริ่ม เข้ามาฮอดเฮาแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้จะกินอยู่บ่ครับนี่ พี่น้องว่ามันเผื่อนี่ ตำหัวตะไคร้เสื้อ มะขามเปี๊ยะเนาะครับเนาะประเดะตอนใหญ่ๆแล้วสีโอ้ย นะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวบ่าวภูไท ซิมเบิ่งกันเด้อครับเด้อ แม่นเผยพี่น้องว่า มาโทรแฮแล้ววะ บ้าน เจ้าอื่นแม่นเผย บ้านผู้ไทยสิมาโทรแฮเอ้า อือหือ มันสูบน้ำ ขึ้นมาใส่เขา เครื่องจักรกลสังหาร มันนี่กะ มาสองคนกับแม่บ้าน แต่จักคนลีอยู่ตะเลือด ยันยันดำ มีแต่เบ้าผู้ไทยแล้วมียันดำ ลุยลุย สไตล์เบ้าผู้ไทยสไตล์ลุยลุย นะครับ เอาเบิ่ง สูบไปสูบมากอะ เจ้าเราก็ได้หาปลาครับ นี่ นี่เลย แห้งลงคักละ เขาเพิ่นก็ยังไม่ทันใหญ่ นี่ก็ มาเบิ่งครับ ว่าขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์มีอย่างแน่
คือบ่เอาลงท่าพู้น
ฮะ
คือบ่ลงท่าพู้น
อืมเอาลงหานี่ละ มันสั่นมั้งฮะน่ะ
มันสั่นก็สิเป็นหยังฟังถือลงหาอันนี้มันบ่ได้มีหนาง
อืมเอา เอาถือเอาชิบจกด้วยนี่ นี่ครับ อุปกรณ์ ที่บ่าวไทยเตรียมมาก็คือ มีท่อ ท่อจะท่อนหนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นท่อ จักเส้นปะ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณหกสิบครับ หกสิบเซน สามความยาวของท่ออะประมาณ ห้าสิบหกหกสิบไปละ สามอันกับประมาณ ห้าสิบหรือมาประมาณเมตรห้าสิบครับความสูงมัน เพื่อเอาท่อนี้มาเพื่อเสียง มันไปตั้งถังน้ำตัวนี้ครับ ตั้งขึ้นมาเถอะเอสน้ำยศ อุปกรณ์เตรียมมาก็มีไม้สองท่อนเอามากาด <coughs> มีเคเบิลไทเอามาฮัดท่อ ท่อน้ำยศ แล้วก็ตัวนี้ขาดบ่ได้ที่เขาสั่งมาในลาซาด้าก็ เป็นท่อน้ำ เป็นพันเมตร เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะครับตัวนี้ เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยละบาบูทาก็จำไม่ได้ละ กันเลย นี่ นี่ก็เป็นก๊อกน้ำยศ เราเตรียมมา อันนี้เฉลี่ยแล้วตกตัวละ มีหอดสิบบาทนะครับตอน แปดบาทกว่า สั่งมาสิบตัวพร้อมลูกยาง ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อต่างๆ เป็นตัวนี้เป็น ก๊อกปิดเปิด ตัวนี้เป็นกอง กองเกษตรครับระบบน้ำหยศก็ต้องมีกอง มีกองเพราะหยังเพราะว่าน้ำที่เราสิสูบขึ้นมานี้ มันเป็นน้ำคลองเป็นน้ำห้วยมันก็มีตะคกตะไคร่น้ำมี พวกขี้ฝุ่นขี้ดินครับถ้าบ่ใส่กรองตัวนี้เซ็ตปุ๊บเลย ตัวนี้สิตันครับ สายน้ำยศเท่านี้สิตัน นะครับ แล้วก็ มาเบิ่งพื้นที่ที่ที่ลงแตง กินนารีหนึ่งแปดแปด แต่ไม่ได้หลายนะครับ นี่ ที่จริงเต็มเต็มให้นี่มันไร่หนึ่งครับ แต่ว่าเบาท้ายมีเอาฮอตไร่ก็ ก็เอาว่างสองงานครับ สองงาน สิปูทั้งเบิดกับสิบห้าแถวหนึ่ง สองงานนะครับเนาะ ปีนี้ก็เป็นการ ทดลองแต่ว่าค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังอยู่ครับ ไอ้ที่สำเร็จเนาะอ๋อราคาคุยกันอ่านเงินห้าหกหมื่นมาแล้วแต่ ราคาคุยได้ได้สำเร็จกับ ถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ ซิมเพิลซิมเพิลตัวอย่างที่เราเอ็ดมา ท่อ เจาะหูครับ ตัวนี้ เจาะหูเพื่อจะใส่ก๊อกน้ำหยดตัวนี้ ไดมิเตอร์ด้วยครับเด้อไดมิเตอร์ ที่ใส่ในตัวนี้เป็นก๊อกสิบหกมิล ก็คือไซส์เพื่อเจาะวัติตัวนี้ หูนี้มีแบบสว่านเจาะนะครับสว่านเจาะมีได้ อาจจะเจาะได้อยู่แต่ว่ามันมันสิยะครับ ไซส์โฮซอโฮซอ โฮซอเจาะ โฮซอเป็นอะไรเพิ่นเพิ่มมีจักกะไปเปิดเบิ้ง ในเน็ตครับ เจาะ ท่อตัวนี้ยาว สี่เมตรบาวไทยกับเอสสามหู ครับสามหูห่างกัน ระยะห่างจากตัวนี้ ไปก็คุ้น สองเมตรครับ แต่ว่าบาวไทยเอสหัวท้ายก็ได้สามได้สามแถวว่าท่อ ทั้งเมตร ท่อตัวนี้ ที่เอามาเอสนี้ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ห้าท่อน ห้าท่อน ห้าท่อนก็ อันนี้มีเกลียวอันนี้ ตัวเสริม ห้าท่อน ท่อนละสามแถว กลางเมตรสิบห้าแถวครับ แต่ความยาวสายยางที่จะไปผู้ ออดผู้ ในรัศมีสองงานนี้คือความยาวไปผู้สามสิบห้าเมตรครับ สามสิบห้าเมตรบาวผู้ไทยไล่เสลี่ยเบิ่งแล้วกะ มันสี ระยะน้ำยศนี้มันใส่ สามสิบเซนกะ มันสิตกเขาได้วะ ร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าหลุมไปละครับ ทั้งเบิดกันสิประมาณพันห้าร้อยพันหกร้อยหลุม โดยประมาณนะครับนะ
มันสั่นมันดูดบ่ขึ้นที่หม้องนั้นน่ะ
ก็ตั้งท่อมึงนี้นะครับเด้อ ตั้งท่อเดี๋ยวก็ผมจะปรับ ไอตัวพื้นที่ให้มันเรียบครับ ปรับพื้นที่ให้มันเรียบ ปาดโหสูงแฮะ <laughs> เพราะว่ามันหอคอยครับ อ่ะนี่ครับ ได้การ ครับผม หลังจากที่เขาเอาถังขึ้นตั้งเรียบร้อยนะครับเนาะ อันนี้กะ เอากะ อืม แล้วก็เอาท่อมาต่อนี้ ต่อนี่กะ ง่ายๆนะครับเด้อมีต้องพาดเสายัดไปรวดเพราะว่าเพื่อเขาหึงมันก็สิง่าย อันนี้ตัวเป็นตัวเก้าสิบครับ ท่อเก้าสิบ ก็มาเจอตัวนี้ ออกจากของ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเป็นวิศวกรเด้
ขอโทษทีครับ ซับขาลอก ที่จริงมันต้องใส่ตัวก๊อกปิดน้ำก่อนครับ <laughs> ซับขาลอกซับขาลอก โอ้ยแต่ ซี เอส นี่ก็ยังหลงนะครับเบิ่งเอาลวดเออแต่ ซี เอส อย่างอื่นที่มันซับซ้อนกว่านี้นี่ครับ ต้องในนี้จึง เออขุดอ้อยอังสละมองหันนะขุดอ้อย ลึกลงก็หัน ใส่แรงงานครับ มีไหวครับเบิ่งเอา มาก็ต้องใส่นะครับ มีได้มีได้ ละละดีดีขุดอ้อ
พอบ่ พอยัง
โอ้ยขุดไปสับอีกว่าฝึกไว้ว่า นี่เรื่องครับน้อง ปึ้ง นี่ นี่นี่ นี่
เอาขุดได้สิเป็นรู้จักเนาะว่าขุดออกส่ำใด
หมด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  หังหมดตัวนี้ นี่ ตายแล้วไป มาครับพอกะ สิมยัด ตัวท่อนี้ ท่อนี้เข้าหูนี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ ยัดลูกยางตัวนี้เข้าไปนี้หูนี้ ยัดไปเลย อืม ยัดเท่าแล้วครับ นี่กะ ทางนี้ด้วยครับ เนี่ยครับไปเลย มันก็ฟิตฟิตเนี่ยจักน้อยครับโอ้ ฟิตขนาดเลย มันจะมีสันไหลเนาะ
ฮะสิซอยหยัด
อึ๊บเออ
ใส่เบิ่งเอ็ดจังนะ
นี่ครับเรียบร้อย นี่ลูกยางนี่ เอาลองดู ได้อยู่บ่ เอาลูกยางยัดเข้าไป ลูกยางยัดเข้าไปในนี้ฮะเอาไปเอ็ดลองเบิ่ง ยิงเนี่ยแม่ยิง <coughs> เออยัดเข้าไป ยัดตรงๆไม่มีเห่าเด้อ แข็ง อ่า อ่า โอ้ย <laughs> ยัดมีเห่าเรามันน่ะยัดเนี่ย มีเห่าเออมันต้องเอาพวก สันไลมัน หืมงานเบาผู้ไทยกัน
มันสิมาเสียเวลากับหยัดอันนี้ระบาด
ครับผมหลังจากที่เรา ต่อนะครับเนาะ ตั้งถังเรียบร้อยแล้วก็ต่อมา เดินมาแบบนี้ ลงมาครับ ก็ได้แล้วไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ครับ ก็ต่อท่อเรียบร้อย นะครับ ต่อท่อพี่ นะครับทั้งเบิด สิบห้าแถวครับ ก็ตรงตามที่ว่า ในคำนวณไว้พอดีเป๊ะครับ สิบห้าแถวสำหรับพื้นที่ สองงานครับ ระหว่างแถวนี่ก็ สองเมตร สองเมตรครับ นี่ครับ ระหว่างระหว่างแถวสองเมตร แต่ว่า ระหว่างหลุม นั่นก็สามสิบเซนครับ ตามท่อน้ำหยดนะครับ ก็มาสุดเขตนี้ เพราะว่าไอ้ตัวฝั่งนี้มัน มันเป็นขี้ดินที่บ่ค่อยงามปานใดครับผมก็เลยบ่ได้ไป นะครับ เอาเข้าว่า สุดแค่ ที่เราคำนวณไว้นะครับเนาะทั้งหมดสิบห้าแถว มันก็จะได้แตงโมอยู่ เราสิบห้าแถวแต่ว่ายาวไปหุ้นกะ ประมาณสาม สามสิบห้าเมตรครับ สามสิบห้าเมตรมัน หารสามสิบเซนกะ แถวหนึ่งกับประมาณตกร้อยกว่าหลุมนี่แหละครับ ร้อยกว่าหลุม เอาไป ผมก็เสีย เอาตัวนี้เฮ็ดต้นยศเหมือนกันนะ อืม ถือกล้องเดียวครับ แป๊บนึง อู้หลุด นะครับ ผมก็จะเอาเทปน้ำยศตัวนี้ไปเดินสาย นะครับเดี๋ยวผมเดินสาย อย่างเบิ้งอีกทีหนึ่งครับ มาครับ มาเริ่มท่อแรก อันนี้ครับ เพราะว่า เทปน้ำยศ จะเป็นหูเลยครับเป็นหู หูนี้ เห็นว่าครับนี่ ย้อนแสงเนาะไม่เห็น อ่ะเออเออเออเห็นแล้วครับนี่ เป็นหูนี่หูน้ำหยด ระยะตัวนี้ มันจะอยู่ ราวสามสิบเซนครับ สามสิบเซนที่ผมเลือกไซส์ อ่ะ งัดค่อนข้างงัดนิดหนึ่งครับ นี่ครับลงล็อกลงไปเลย ล็อกครับ เออ แน่นแล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้ว นี้เขาก็เดินซ้ายครับ ลากเขาละ ลากเขาครับ ครับผม หลังจากที่ว่า <coughs> ได้เอ็ดมาหลายชั่วโมงนะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแล้ว ในการเตรียมระบบน้ำหยด สวนแตงโม ของบ่าวภูไทครับ นะครับ ฝั่งนี้เขากะเอาลักมามัด เพื่อยึดตัวสายน้ำหยดไว้มีให้มัน ให้มันตึงในจักหน่อยครับ ให้มัน เป็นลัก ยึดไว้ แต่ว่าของบ่าวภูไทที่เอ็ดนี้ จะมีแต่คุมผ้ายางด้วยครับเด้อ เพราะว่า จะลองเอ็ดลองเบิ่งดูมีคุมผ้ายาง นะครับเนาะ แต่ว่าใช้ระบบน้ำหยดคือกัน นะครับ ทั้งเบิร์ดก็ได้สิบห้าแถวครับ ที่คำนวณไว้เป๊ะเลยสองงาน นะครับ ตามที่ผมคำนวณไว้ ทีแรก แต่ว่าตัวนี้กะ จะที่อยู่ประมาณเม็ดกว่าๆมีฮอดสองเม็ด ครับมันก็จะซวยมาทางนี้ ถ้าไม่เป็นเพอเพราะว่าที่เอสแบบนี้เพราะว่าเพอ เพราะว่าซีเอสตามร่อง ร่องไถนะครับ ถ้าว่าเอสสองเมตรเป๊ะๆพอดีครับ มันสิบตรงก็ร่องไถครับ เพราะว่านี่ก็ไม่ได้เอา เอสยกร่องจับเจือเนาะกระไถตามห้อยแล้วไถก็เอาเลยครับ ครับได้ประมาณนี้ละ ก็คิดว่าสิพอเปลี่ยนอยู่ครับ นะครับ <coughs> เสร็จสมบูรณ์ครับ ในการเปลี่ยนแปลงระบบระบบน้ำหยด ของแตงโม พันธุ์กินนารีหนึ่งแปดแปดครับ พื้นที่ประมาณสองงานครับ เบที่เก้าไอ้กับเกือบพันหกร้อย ต้นครับ ที่เอาหลายครับเอาเบละสองหน่วยพอ ครับเนาะ นี่แล้วละ แต่ว่าตัวนี้ก็จะไปแก้ไขอยู่ครับเพราะว่า มัน มีได้ระดับไปเลยนะครับ ถังมัน โอเคนะครับนะ ครับผม โอเคครับวันนี้ก็ได้แก้ไข ตัวท่อที่มันเอียง เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเต็มระบบครับรอแต่เอาน้ำขึ้น แล้วก็เอาแตงมาปลูกครับ นี่ครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เอ็ดตั้งแต่ สามโมงเช้าตอนนี้ก็สี่โมงแลงครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ ครับ ตัวนี้ก็เป็นวาล์วปิดเปิด ปิดเปิดได้ ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ เบิ่ง อย่าแชร์ความรู้ให้ พี่น้องครับหมู่พวกนะครับใน Facebook ได้เบิ่ง ที่จริงกะ แหล่งความรู้ก็มีหลายๆมองนะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นของบ่าวผู้ไทยสไตล์บ่าวผู้ไทย กะเบิ่งเข้ามาก็พอเป็นแนวทางครับแต่ว่าเฮาเสียมาปรับ ใช้กับพื้นที่ของเฮานั่นเลยกะ เป็นอีกเทื่อหนึ่งครับ ตามสะดวกนะครับเนาะ อ่าครับ พบกันเทื่อหน้าครับ ช่องบ่าวหน่องบ่าวผู้ไทย Channel ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจครับ หรือว่าติดตามผลงานทาง ช่อง YouTube ครับ ช่อง YouTube กะ หน่องบ่าวผู้ไทย Channel ครับ กด ถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมครับ เอาครับจบคลิปครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ